มีโดดเยอะนะ
อืมไปไม่ได้ละ
สองสองตีอ่ะ มา
ชีโต โอ้ my god นั่นมันอะไรกันครับ มาแล้ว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  รอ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 เข้ามา
ก็แตกอะ สวยสวยสวย
อุ้ยยัดยัดยัด
อ๋อไม่เห็นเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
The revived flight will arrive in one minute.
โอเคสไลด์อยู่กลาง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
น็อกหนึ่ง
อีกตัวนึงพี่ยัดแล้วมั้ง
เฮ้ย สวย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 มาร์ค
ไป หมดหนึ่งหมดหนึ่งหมดหนึ่ง
โอ้โห
The safe zone is collapsing.
ใช่ก็บอกเพื่อนใจมึงลงมาดิ
เอาดาบติดอีกแม่ง
เข้าตึกเข้าตึกเข้าตึก
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่โอ้โหเหี้ยไม่ ไม่นี่ว่ะ
เข้าแตกเข้าแตกตัวหนึ่ง
สวย
เดี๋ยวตัวหนึ่ง เจ็บเยอะเจ็บเยอะเจ็บหนัก
น็อกน็อกน็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมเอาบันเสร็จไว้ เดี๋ยวเอารถสี่ไป
ทำทำไมอ่ะ <laughs>
มีรถมีรถ
Airdrop has been delivered.
เยอะ
ผมมาล็อกคอก่อน
โคตร
ทันไหมวะ เอาดิมึงจอดดิมึงจอดดิ เอาไม่จอดอ่ะเพื่อนพี่ยักษ์ขับให้ผมหน่อย
แบบเดี๋ยวพี่ขับให้พี่ขับให้
น่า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 เอามอไซค์เอามอไซค์
ขับ ขับเลยอยู่เอาเอา เอ ที วี ก่อน
เอทีวี
The revived flight will arrive.
โดนหนึ่งเม็ด
Enemy down.
หมดป่ะพี่หรือว่าไง
มันมีรถมันมีรถยังยังยังเดี๋ยวรถเอสสองคันนั้นเพื่อนมันเดี๋ยวขับมา
ตรงนี้แหละพี่
อ่ะมาแล้ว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 
มาละ
รถมา น็อกหนึ่ง
ทำอะไร
ไอไอตัวโน้นยิงตัวไอไอตัวโน้นยิงพี่
ทำอะไร นู่นนู่นนู่นมาแดงมาแดงฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใช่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 
อืมฝั่งนี้
Airdrop has been delivered.
ผมมามาก่อนนะ
หมดปะ เอายัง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 
ยังพี่ยังยังยังเหลือตัวเดียวมันเหลือไอ้นั่นแหละ
เอาบนราคาบนราคา
ได้ปะ
ใช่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 
ผมตามหลังให้
บนราคา ฮะแน่
ยิงสวนมาอยู่นะ หลังคาบ้านไม้ไงพี่
ใช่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 
เจอแล้วเจอแล้ว เจ็บเนาะ ไปไหนแล้ว
บนบ้านหรือบนอะไรเนี่ยใช่ใช่ใช่บนบ้านหรือบนอะไรเนี่ย
เล่นชาร์จกระโดดนี่ใช่ป่ะ นี่นินจาด้วยชิบหายแล้ว
ในน้ำเปล่าวะ
ไม่น่าไวขนาดนี้ป่ะ
ในน้ำปะ
หลังคานี้เปล่าวะ
ในน้ำวะในน้ำ ว่ายอ้อมเก็บแผลเพื่อน
เรือ
ไม่มีวะ
หายลงมาสอง เหี้ยแล้ว
ขับรถ
อย่างนี้
<laughs> ไปดูเลย โอเคไปไปไป ย้าย
จังหวะไม่ได้แท็กเกิดใหม่พอดี
เออ
เฮ้ยพี่จะรอที่เดิมได้เนี่ย มันขี้เกียจหาของ
เอ้ยมาขับแล้ว
นั่นไง
ไปเลย
The safe zone is collapsing.
แม่งชุบทันด้วยนะ
น้องมี airdrop ลงตรงนี้ด้วยเหรอ
เออมาขับกลับมาขับกลับรอรอ
เอ้า ติดพอดี
มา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 เดี๋ยวพี่ขับรถไปให้
ไอพี่พี่ได้เหรอได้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 
เฮ้ยมันลงมันลงมันลง
ไอพี่เอาดิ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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ต้นไม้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 
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเอาไอ้ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอารถก่อนรถก่อนรอ เออ ต้น
มันรับเพื่อน มันจะรับเพื่อนมันจะล่อซื้อเพื่อน
โอ้ยโอ้โห ไอ
มันจะล่อซื้อเพื่อนต้นไม้ต้นไม้
ไอ ต้นไม้มันแอบไม่ไม่ไม่มันแอบด้านบนมันมันยิงตัวนั้นแหละโอ้ไม่ถึงล้อคอยิงยิงมอไซค์เหรอ ต้นไม้มันแอบไอ้ด้าน
ไหนพี่
ด้านบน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 บนบนบน ต้นไม้นี่นี่นี่
The revived flight.
เองต้องเอาล้อ
โอ้ล็อกไม่โดนมอไซค์เสียดายว่ะ
เออต้องเอาล้อยิงไอ้ตัวนู้นก่อนพี่เห็นแล้วตัวต้นไม้อ่ะ
Airdrop has been delivered.
ไอ้มันล็อกไม่ติดอะพี่มันขึ้นเนินพอดี
อ้าวอ๋อ
ไอ้โค้งหักศอกไอ้นี่รถมันดีไหม
พี่ขับเหินไปเลยแต่เองคิดว่ามันจะมาไหมมันจะเก็บแท็กเพื่อนไหม
มันก็ต้องมาแหละมันต้องมาแน่นอนแหละ
ดักแถวแถวเนี้ยเออไม่ต้องรถอ่ะไม่ต้องตีอื่นเราเล่นตีเนี่ยแหละแม่ง เสียเวลากูไอ้เหี้ยต้องเอาให้จบอะ
มาละ
มาละมาละมาละ โอ้ยตัวอื่นโอ้โหต้นไม้มีต้นไม้ต้นไม้มัก
หนึ่งเมตร
สวยสวย ระเบิด อุ้ยโอ้โห ว่าระเบิดมันมี โดนปะ
ได้ได้อยู่ได้ได้อยู่
ซ้ายซ้าย
บอดเวนเอ้ย
Chip terminal is almost ready.
ตัวครับไฟยังไม่ตายเวนละเป็นเป็นผิด
หาคาคาไฟไหน ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่มีตัวนี่ไง
อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่
บอกแล้วมันยังไม่ตาย
บอตตี้ตัวหนึ่ง
The safe zone is collapsing.
มีรถมามีรถมา
Airdrop.
ตรงนั้นน็อกล็อกฮอล็อกฮอเลย มันจะพังละ
จะตาย
น็อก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 
ยากลางยากลาง สวยพี่ ปืนแทบไม่ทัน กำลังเก็บของลงใจเย็นดิ
Airdrop has been delivered.
ยิง
ใครยิงมาวะ
เพียบเลยเพียบเลยบนเขาบนเขา
ที่ทางไกลที่ใหม่ที่ใหม่ที่ใหม่ ที่ใหม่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 
ก็แตกตัวตัวหนึ่ง
The last revived flight will arrive in one minute.
เติมกับแป๊บเติมกับแป๊บ
Get out of the smoke.
น็อกหนึ่ง
โอเดนสโคปแปดปะเนี่ย
โอ้สโมก
ชัวร์เลย
ชัวร์เลย
ฉันว่าชัวร์เลยระยะนี้
เก็บแพ็คเพื่อน น็อก ระยะนี้ชัวร์เลยโอเดลโซหกแปดอยู่แล้ว
หน้าผมหน้าผมพี่
โอเค โอเค
ครับหมอมีฮอด้วย เก็บแท็กเก็บแท็ก หลังคาบ้านหลังคาบ้าน เต็มที่เต็มที่เต็มที่ที่ใหม่ หลังคาบ้านครับ
มุมมันดีกว่าระวังระวัง
Watch out. K nine unit incoming.
น็อก
ป้อมปืนเคลียร์ป้อมปืนเคลียร์ ในบ้านในบ้านในบ้าน อยู่ในบ้านนะพี่
โอ้โหข้างบ้าน
ในบ้านนะในบ้านใหญ่นะมีตัวมีตัวอยู่
พี่ปั๊บแป๊บนึง
บนหลังคาบ้าน
โอเคโอเคพี่ปั๊บขอแป๊บแป๊บ
หลังคาบ้านหลังคาบ้าน นี่นี่ในบ้านนี้ แน่นอน
โอเคโอเค ก็แตกแล้วก็ แตก
Down to the last five teams.
ก็แตกแล้วมาร์คข้างใน สวย พี่ปั๊บขอแป๊บนึง
ตัวไกลตัวไกล
สวย โหดมากโหดมากโหดมากเหลือสามตัวสุดท้าย
Terminal is almost ready.
ก็มาแล้วยิงยิงก็ยิงก็
ข้างบนครับพี่ครับครับ
โอเคไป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 
เหลือสามคน แล้วเหรอไม่ผมไม่ได้ดูตัวเลย
Airdrop has been delivered.
เหลือสองแล้วเหลือสองแล้ว
ง่ายจัง ทำไมมันง่ายจังเลย
easy มายิงวิ่งก็วิ่งก็
Only two teams left.
ตัวเดียว
It's collapsed.
easy easy e
เอาเราไม่ลงวะพี่
e e easy
เเอาเราไม่ลงวะ
เออ
หายไปไหนวะตัวเดียว
เอ้ย smoke ตรงพี่เลย
พี่ไม่ได้ใช้ใช่ปะ
ใช่ใช่สมกสมกอ่ามันอยู่นี่
นี่ซ้ายผม
แตก
สวย
easy easy easy
ยี่สิบ
ไปเชิญพี่ติมาเล่นปะ เยอะโคตรเลยอ่ะพี่
อุ้ยอุ้ยอีกแล้วว่ะไม่ต่างจากพี่เออร์เลย แม่งจะถ้าได้ปืนก่อนแล้ววุ่นวายเอ้ยมันไม่ใจเลยพี่ พี่เอาลูกซองพี่อัพยัดปากลำด้วยหายละ
ไม่หายละสไนด์สองกระบอก
อืมไม่มีว่ะพี่มีตัวว่ะ ไม่มีคนหน้าผมเลยข้างล่างมีตัว
สะท้อนใครเนี่ย
สะท้อนหัว
น่าจะใช่ครับ แยกข้างบน
ผมจะตายเดี๋ยวผมฮิวแป๊บนึง
โดดลงไปหาตัวปะ
ใช่ใช่ใช่ น็อกอีก
ตรงนี้หนึ่งแพ็ก มาละมาละผมแพ็กหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วหน้าผม อืม
อุ้ย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
โหเจอสองตัวถึงว่า
ตรงนี้น็อก มันมีตัวตั้งป้อมเหรอวะเนี่ย
ว่าทำไมมันยิงเราล้มไวจัง
แป๊บนึงเลยพี่ ตรงผมมีเยอะ
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะไปหาพี่อัพ
will return to the battle when the revived flight arrives.
ตรงไหน ข้างล่าง
The revived flight will arrive.
ทะลุปะ ยิงทะลุปะ
ฮ่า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 
จัดให้เลยจัดให้เลยจัดให้
เอ้ยยังน็อกอีกเหรอ มันหมดไปเยอะแล้วนะ
ใช่ครับสอง สองตีสองตี
หมดตี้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  เข้าเลยพี่เดี๋ยวผมไปเคลียร์ลำนี้ให้
น็อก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 ตัวเจ็ดน็อก
เพื่อนมัน
อยู่ด้านล่างอะ
ไม่เกลียดแล้วเกลียด
The safe zone is collapsed.
ยิงเรียกขนาดนี้ไม่กลับเหรอ
เงาต้นต้นไม้เลยมึง
เพียบเลยด้านล่าง
แล้วเกลียดเหรอพี่ อ๋อเจอแล้ว
หลังเข้านะมาร์คหลังเข้าอ่ะ
มีรถมา
โอเค อุ้ยเกือบชน
วิดีมันไม่ชน
โคตรมึง ล่าได้เลย เอาเอาเอา
ไปขันนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละเจอไหม
Airdrop has been delivered.
ไปหนึ่งนัด
เรียบร้อย ไอ้คันนี้เปล่าวะแตกเลยอ่ะ
มึงเนี่ยแหละ
<laughs> อ๋อยังน็อกอยู่เหรอ
มึงเนี่ยแหละ
อ่ายิงอยู่
ไปข้างหน้าข้างหน้า บนเขาบนเขาบนเขาเฮ้ยเอารถเอารถเอารถไอ้นี่แหละ ลงละลงละลงละ วับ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 กลับพี่
หลังต้นไม้เห็นละ เจ็บหนัก
ใช่ไหมมึงใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยรอหอ
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ด้านบนบนบ้านบนบ้าน
ข้างบนหลังคาบนหลังคา
อ่าเนี่ยลงละ เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักครับตัวฟ้า หลังยิงยิงให้หลังหลังล็อกหลังล็อก ป้อมปืน ข้างในเดี๋ยวผมยิงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เย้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 
เอ้ามาร์ค ลีลา
เวรกรรม
ลีลาเยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรชอบไงชอบแกล้งเขาด้วยไงเราอ่ะ
นั่นเอง เฮ้ยเพิ่งเก็บป่ะ
มันเก็บมันเก็บ
เพิ่งเก็บเลยเนี่ย
ใช่ใช่เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวข้างหน้ามีรถจอดซ้ายขวาขวา
เลยพี่ อ่าลง
วิว
รถรถรถ
ตุ้ม เก็บศพไหนได้บ้างเดี๋ยวผมไปดูศพมันก่อน
Airdrop.
เออมีปืนอะไรมั่ง ส่องนะ อันนี้ปืนอะไรมาวะละ โอเค
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากของตัวหลังกำแพง เข้าไปตึกแล้วตัวนึง ตกข้างล่างตัวหนึ่ง
โหปืนมันนิ่งไปผมยิงไม่ได้วะ แม่งแต่งนิ่งจัดเลยยิงไม่ได้
หายตัว
Be careful.
สวยสวยสวย
Close to victory.
โอ้ยไอคนนี้แต่งปืนนิ่งกิ๊บเลยผมยิงไม่ได้ความไวผมไวไป
นู่นทางนู้นป่ะ
เออได้พี่
อืมใช่พี่
สวย หมด
<laughs>
โอ้โหมันเล่นปืนนิ่งๆไม่ได้เลยว่ะเมื่อกี้ ความไวของผมไวไปอ่ะมันหันไม่ไป <laughs> ปืนนิ่งเกินใครแต่งวะเนี่ย